โมโนพลัสความสนุกไม่มีวันจบ
น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ และเนี้ยคะน่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงของ On the Road นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ค่ะ ไปรู้ ไปเห็น ไปไขข้อสงสัยกับประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมค่ะ คุณผู้ชมคะรับไหมคะ ลูกชิ้นทอดกรอบๆเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นไก่ทอดสไปซี่ดีคะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าวันนี้เรามาแบบบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะโอ้โหอาหารเนี่ยรายล้อมไปหมดนะคะ และที่แห่งนี้ค่ะ บรรยากาศแบบนี้คุ้นหน้าคุ้นตานะคะ นี่คือร้านอาหารค่ะที่อยู่บริเวณด้านหน้าโรงเรียน หลาย ๆ คนนะคะ เคยผ่านประสบการณ์นั้นมาค่ะ ที่เวลาเลิกเรียนนะคะ เราจะวิ่งกันแบบไม่คิดชีวิตค่ะ ในการที่จะมาต่อแถวซื้ออาหาร เชื่อว่าในเวลานั้นเราก็ต่างเร่งรีบที่จะไปซื้อของที่เราอยากทาน อาหารที่เราเฝ้ารอมาตลอดในเวลาเรียนกำลังจะได้มาครอบครองแล้วค่ะ
วันนี้ซื้อหมี่ผัดกับน้ำลำไยค่ะ
ซื้อทาโกยากิ
ซื้อน้ำค่ะ
ซื้อไข่ข้าวไข่เจียว
เชื่อได้เลยค่ะว่าคนที่เป็นเด็กในตอนนั้น หรือเป็นเด็กอยู่ในขณะนี้ คงไม่เคยคิดถึงผลเสียที่จะตามมากับอาหารนั้น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ กลับมาสนใจในโภชนาการของเด็กไทยในยุคนี้กัน ถามถึงภาพรวมสุขภาพของเด็กไทยในปัจจุบันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือตอนนี้จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเรามีเด็กที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรือเรียกว่าเด็กอ้วนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเราเองจึงมีความเป็นห่วงนะครับในจุดนี้แต่ว่าประเด็นปัญหาก็คือมีอาหารบางส่วนนะครับซึ่งถูกต้องตามมาตรฐานตามข้อกฎหมายแต่ถ้าหากเด็กบริโภคไม่ถูกต้องนะครับคือในขณะที่ไม่เหมาะสมเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินในเด็กได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับเราจึงทำโครงการอาหารปลอดภัย ปรากฏว่าเด็กนักเรียนที่ผ่านโครงการของเราเนี่ยมีความรู้เรื่องการเลือกซื้ออาหารยาเครื่องสำอาง
อืม
ดีขึ้นนะครับเราสำรวจแล้วเนี่ย
<chuckles>
ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่ปรากฏว่าพอเราไปดูแล้วปัญหาการบริโภคของเด็กนักเรียนยังมีอยู่
อ้อ
นะครับก็เลยเกิด
อืม
question กับทีมงานของเราว่าเอ๊ะทำไมน้องๆรู้แต่ปัญหายังมีอยู่นะครับเราก็เลยต้องมาคิดต่อว่าหรือ
อ้อ อืม ค่ะ
น้องรู้แล้วแต่ไม่ไปปฏิบัติ ต้องยอมรับว่าเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะฮะคือต้องบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเราเองเนี่ยเราทำโครงการร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ค่ะ อืม
ในการที่จะให้ความรู้และก็สุขลักษณะการบริโภคอาหารที่ถูกต้องปลอดภัยแก่เด็กนักเรียนในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ อืม
จนตอนนี้เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารกลางวัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าสหกรณ์ในโรงเรียน
อืม
นะครับจะเป็นอาหารที่ดีมีคุณภาพแต่สิ่งหนึ่งซึ่งยังเป็นจุดอ่อนของเราก็คือร้านค้าหน้าโรงเรียน
อืม อืม
นะครับเราจะเห็นว่าทันทีที่โรงเรียนเลิกเนี่ย
ค่ะ
น้องๆเด็กนักเรียนจะออกมาหน้าโรงเรียน
อืม
นะครับหน้าโรงเรียนจะเต็มไปด้วยแผงค้าแผงลอยรถเข็นขายอาหารนะครับซึ่งจากการสำรวจของเราเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับทั้งในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ อืม
อาหารใส่สี
อืม
นะครับของทอดที่ใช้น้ำมันเก่าทอดซ้ำ
ค่ะ
ของปิ้งย่าง
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็กระทรวงสาธารณสุขเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะเราก็พยายามทำโครงการเข้าไปที่จะไปดูแลความปลอดภัยของน้องๆเด็กนักเรียน
ค่ะ อืม
นะครับเราสำรวจข้อมูลใน4โรงเรียนทั่วประเทศนะครับก็คือเหนือกลางอีสานใต้
ค่ะ
นะครับ ในโรงเรียนหนึ่งก็คือจำนวนก็คือ600คนนะครับ4 โรงเรียนก็
อืม
2,400 คน
ค่ะ
นะครับเพื่อจะดูว่าพฤติกรรมการบริโภคของเด็กนักเรียนเป็นอย่างไร
อืม
นะครับผลการสำรวจนะครับปรากฏว่าก็ตรงตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้
อืม
นะครับคือเด็กไทยในปัจจุบันคือเด็กระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะฮะชั้นม.1
ค่ะ
ม.2 ม.3 เนี่ย ชอบบริโภคขนมขบเคี้ยว
อืม
นะครับก็คือขนมกรุบกรอบขนมซองนะฮะประมาณ
ค่ะ
70%
อ๋อ
นะครับแล้วก็ชอบบริโภคเครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลม นะครับแล้วก็ชาเขียว
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเยอะๆเนี่ยประมาณ 70% เหมือนกันนะครับสองอาหารทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือเป็นอาหารที่มากพลังงานนะครับคืออุดมไปด้วยทั้งแป้งแล้วก็น้ำตาล
อื้อฮือ ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็จะทำให้เด็กมีภาวะน้ำหนักเกินได้ ตอนนี้เราทำในชั้นเด็กนักเรียนชั้นม.1 นะครับ4โรงเรียนทั่วประเทศ
ค่ะ
ภาคเหนือเราทำที่โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราทำที่โรงเรียนภูเขียวจังหวัดชัยภูมิภาคใต้เราทำที่โรงเรียนอมาตย์พานิชนุกูลจังหวัดกระบี่
อืม
ภาคกลางเราทำที่โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร
ค่ะ
นะครับจังหวัดระยอง
เรื่องของโครงการอาหารปลอดภัยเนี่ยนะครับมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่โครงการอย.น้อยเนี่ยในเรื่องของเด็กนักเรียนที่จะต้องดูแลเกี่ยวกับ เรื่องของอาหารในโรงอาหารตรวจ คุณภาพอาหาร บริเวณรอบๆโรงเรียน นะฮะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ อาหารที่นักเรียนมักจะนิยมอย่างเช่นพวก ไส้กรอก พวกทอดพวกน้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะมีการสุ่มตรวจมาก่อนนะฮะถึงคุณภาพมีสารอะไรที่เจือปนที่เป็นโทษกับนักเรียน หรือไม่นะฮะ
วันนี้พวกเราทีมอย.น้อยโรงเรียนแกลงวิทยาถาวรค่ะ วันนี้พวกเราพามานำตรวจภาชนะภายในโรงอาหารค่ะ ซึ่งตรวจหาเชื้อโคลิฟอร์มค่ะ น้ำยาที่ใช้คือน้ำยา SI2 ค่ะ นี่คือตัวอย่างน้ำยาค่ะ และนี่คือแอลกอฮอล์ที่เราใช้เช็ดมือก่อนลงตรวจค่ะ และก็สำลีแท่งค่ะ เราใช้ในการเช็ดภาชนะแล้วก็มาจุ่มลงในสารค่ะ ค่ะ มาดูเลยค่ะว่าพวกเราต้องทำอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ตามพวกเรามานะคะ พวกเรากำลังไปลงตรวจค่ะ ค่ะ นี่คือน้ำยาที่เราใช้ตรวจนะคะ สำลีพันก้านจุ่มลงไป ทาลงบนภาชนะค่ะ ค่ะ แล้วก็หักก้านทิ้งค่ะ แล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ตรวจค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ไปนำอาหารจากในโรงอาหารมาเพื่อมาตรวจหาสารนะคะ สิ่งที่เราได้คือถั่วงอกค่ะ เรามาตรวจหาสารฟอกขาวค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ เรามาตรวจหาสารบอแรกซ์ค่ะ สรุปผลการตรวจถั่วงอกนะคะ น้ำเป็นสีฟ้าแสดงว่าไม่มีสารฟอกขาวในถั่วงอกค่ะ
เห็นการทำงานของน้องๆอย.น้อยโรงเรียนแกงวิทยาสถาวรกันแล้วใช่ไหมคะ บอกเลยค่ะว่ารอดยากมากสำหรับสารปนเปื้อนที่อยู่ในอาหารภายในโรงเรียน แต่ทว่าอาหารที่อยู่นอกโรงเรียนล่ะคะ เขาจะทำอย่างไร
เราดูในโรงเรียนนะฮะจนวันนี้ เราไม่ได้มีน้ำอัดลมขายในโรงเรียนนะฮะแล้วก็ ถึงออกไปนอกโรงเรียน ร้านอาหารที่อยู่รอบๆโรงเรียนเนี้ยส่วนใหญ่นะฮะ เขาก็จะซื้อจากตลาดเนี่ยมาแต่ แม่ค้าเองก็อาจจะไม่ทราบหรอกว่าคุณภาพของสินค้าที่เขามาขายเนี่ยเป็นอย่างไรอย.ของเราเนี่ยนะครับก็ไปช่วยตรวจคุณภาพนะครับอย่างเช่นไส้กรอกมีบอแลกไหมเจือปนไหมน้ำมันทอดซ้ำหรือเปล่านะฮะอะไรที่จะเป็น โทษกับนักเรียน โทษกับผู้บริโภคนะน้ำอัดลมต่างๆหรือน้ำดื่มที่ผสมสีนะฮะที่ผลิตเองไม่ใช่น้ำอัดลมคุณภาพอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จะไปตรวจแล้วก็แนะนำ ผู้ค้านะครับ ให้ คำนึงถึงนะฮะสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราอย.น้อยได้ออกมาอยู่บริเวณข้างโรงเรียนนะคะ เรามาตรวจสอบอาหารที่ขายภายในข้างโรงเรียนเราค่ะ ค่ะ นี่คือแบบฟอร์มที่เราใช้ตรวจนะคะ แบบฟอร์มส่วนใหญ่จะตรวจความสะอาดรอบๆร้านค้าที่ขายค่ะ ตรวจภาชนะที่ใส่อาหารขายค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะคะ พร้อมกันยังคะเพื่อนๆพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ ค่ะเท่าที่ดูนะคะ น้ำมันก็ไม่ได้มีการทอดซ้ำบ่อยครั้ง เพราะว่าน้ำมันยังสีใสอยู่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับอย.น้อยของเรานะคะ
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเอาเริ่มตั้งแต่เรื่องของอย.น้อยในเรื่องตรวจ ปัญหาเหล่านี้ก็ ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของในร้านค้าในโรงเรียนก่อนเนี่ยเหตุผลเพราะว่า โรงเรียนเป็นแหล่งทำมาหากินของ ร้านค้าฉะนั้นเรามีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอะไรต่างๆนี้นะครับเขาก็จะต้อง นะฮะปฏิบัติตามส่วนร้านที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เราก็จะขอความร่วมมือนะฮะขอความร่วมมือ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่า ลูกค้าของเขาคือนักเรียนของเราถ้านักเรียนของเราไม่ซื้อเนี่ยครับเขาก็คงขายไม่ได้ฉะนั้นเราก็สร้างความตระหนักในเรื่องของการบริโภคสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียน นักเรียนก็จะเป็นผู้คัดเลือกร้านค้านะฮะฉะนั้นถ้าโรงเรียนหรือนักเรียนอย.ของเราเนี่ยแนะนำอะไรเขาเนี่ย เขาก็จะปฏิบัติตามนะฮะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเขาก็กลัว ลูกค้าไม่ซื้อเหมือนกันนะครับ บังเอิญว่าโรงเรียนของเราเนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบเกี่ยวกับเรื่องของฉลาก GDA หรือเรียกว่าฉลากหวานมันเค็มเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับอันนี้เราเรียกว่าฉลากหวานมันเค็มหรือฉลาก GDA ตรงนี้จะช่วยบอกว่า อาหารทั้งหมดเนี่ยทั้งซองเนี่ยถ้าท่านกินหมดเนี่ยท่านจะได้ น้ำตาลไป กี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณที่ควรจะบริโภคได้ต่อวัน อย่างน้ำตาลเนี่ยเรามีข้อแนะนำทางวิชาการว่าวันหนึ่งไม่ควรบริโภคเกิน65 กรัม จะได้เกลือไป 20% เกลือวันหนึ่งไม่ควรเกิน 2,400 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นกินทั้งหมดเนี่ยจะได้ไป 20% ก็ได้ไป 500 กรัม มันสามารถจะคำนวณคนที่สนใจการบริโภค น้ำตาลเกลือแต่ละวันได้โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคความดัน คนที่เป็นเบาหวานอะไรเงี้ยนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ ซึ่งโดยปกติแล้วนักเรียนของเราเนี่ยนะครับ หรือเด็กๆทั่วไปก็มักจะไม่ค่อยที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริโภคอาหาร โดยเฉพาะอาหารกรุบกรอบอาหารที่ซองๆเนี่ยนะครับ การที่จะบริโภคให้ได้ประโยชน์เนี่ยครับไม่เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองเนี่ย ควรจะต้องอ่านฉลากหวานมันเค็มหรือเรียกว่า GDA ก่อน นะฮะแล้วก็ประมวลว่าตัวเองควรจะรับนะบริโภคสักมากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการบริโภคหวานมันเค็มที่เกิน ความต้องการของร่างกายเนี่ยจะเกิดพิษภัยเกิดโทษอะไรตามมา เด็กก็เริ่มที่จะระมัดระวังตัวมากขึ้น นะครับ เริ่มที่จะเห็น ประโยชน์ของฉลากนี้มากขึ้น
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปทางที่ดีขึ้นมากครับ เพราะว่าก่อนที่จะซื้อขนมกรุบกรอบนะครับ อ่านฉลาก GDA ครับ แล้วก็เลือกกินน้ำตาลโซเดียมไขมันพลังงานน้อยลงครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยดื่มแล้วค่ะ ส่วนมากจะดื่มน้ำเปล่าค่ะ เพราะว่าถ้าดื่มน้ำอัดลมมากๆ ก็อาจจะทำให้เป็นโรคเบาหวานโรคอ้วนได้ค่ะ
ทุกวันผมเคยกินน้ำอัดลมเกือบทุกวันครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินครับสัปดาห์ละครั้งครับ แล้วส่วนขนมก็ ลดลงไปเยอะครับ
วันนี้นะครับเด็กที่เป็นกลุ่มตัวอย่างที่ ผ่านการ สร้างองค์ความรู้แล้วเนี่ยนะครับเขาจะระมัดระวังตัวแล้วก็เป็นเด็กที่ เอาองค์ความรู้ที่เขาได้รับเนี่ยขยายไปยังพี่เพื่อนน้องของเขานะครับเด็กบางคนเนี่ยในระยะเวลา9สัปดาห์เนี่ยครับสามารถลดน้ำหนักตัวเองไปได้ถึง3กิโล นะที่สูงสุดที่เราตรวจสอบ
หลังจากที่ได้อบรมหลังจากที่ได้เข้าโครงการด้วยนะครับลูกรู้สึกที่จะดูแลนะครับก่อนที่จะบริโภคไม่ว่าจะไปซื้ออาหารอะไรประเภทที่มีสลากอยู่แล้วเขาจะรู้จักดูวันหมดอายุวันผลิต ทำแล้วก็ดูในเรื่องของแคลอรี่ว่ามันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนทำให้รู้จักว่าอะไรควรไม่ควรที่จะบริโภค
ก็ที่เขาเข้าร่วมโครงการเนี้ยมีความรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยค่ะกับการกินเมื่อก่อนเขาเป็นคน ปกติเขาเป็นคน ที่กินเก่งอยู่แล้วค่ะ แล้วทุกวันนี้เวลากินอะไรเขาก็จะ อ่านแล้วก็จะบอกแม่ แล้วก็จะคอยดับบอกน้องด้วย ว่า ตรงนี้มีประโยชน์อะไรมีอันนี้กินได้เยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็มีการพัฒนานะอย่างเช่นว่า เลือกอาหารมากขึ้นพิถีพิถันขึ้น อย่างก่อนนะเขาเคย มีอะไรก็ กิน มั่วอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอันนี้ไม่กินนะ การเหมือนกับ คือเลือกกินอะไรพวกที่ถามว่ากินไหมเขาก็ไม่กินละ เขาดีขึ้นอะการพัฒนาเขาดีขึ้น
ก็อยากจะฝากไปถึงโรงเรียนอื่นที่ยังไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการอาหารปลอดภัยนี้นะฮะว่าโครงการอาหารปลอดภัยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของฉลากหวานมันเค็มเนี่ยมีประโยชน์จริงๆกับเด็กนักเรียนและก็บุคคลทั่วไปนะฮะโดยเฉพาะเด็กปัจจุบันนี้ การบริโภคนิยมขนมกรุบกรอบขนมซองแต่ไม่เคยอ่านฉลากหวานมันเค็มหรือฉลาก GDA เลยนะครับฉลากนี้มันจะมีผลต่อสุขภาพในระยะยาวของเด็กอย่างแท้จริงนะครับ โดยเฉพาะสุขภาพเรื่องของ ร่างกายโรคต่างๆที่จะตามมานะและเป็นโรคที่สะสมในระยะยาวครับผม
มาแล้วก็ดูเหมือนเป็นผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างที่จะเป็นในเชิงบวก แล้วเคยคิดไหมคะว่าอนาคตของโครงการต่างๆที่เราได้คิดไว้จะนำไปสู่ แล้วก็หลักสูตรในโครงการของกระทรวงศึกษาธิการมีบ้างไหมคะ
นี่เป็นความคาดหวังของสำนักงานคณะกรรมการและยาเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
เราจะเห็นว่าหลังจากมีการปรับครม.รอบล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับพลเอกดาพงษ์เนี่ย
อืม
นะฮะท่านแจ้งเลย
ค่ะ
ว่าอยากจะให้ลดชั่วโมงเรียน
อืม
ของเด็กๆนะครับเห็นบอกว่าจะให้เด็กเลิกกันที่
ค่ะ
14.00 น.
ค่ะบ่าย 2 โมงค่ะ
หรือบ่าย 2 โมงนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็จะต้องหากิจกรรมเสริมให้เด็กๆทำนะครับไม่ว่าจะเป็นทำการบ้านการสอนพิเศษหรือการที่ให้เด็กมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องกีฬาอะไรมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วโครงการของทางกระทรวงสาธารณสุขหรือสำนักงานคณะกรรมการและยาตรงนี้เป็นชุดความรู้ที่ให้เด็กได้มีความสนุกสนาน
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่บอกว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้เน้นในเรื่องของการเลคเชอร์หรือการให้ความรู้ในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว
อืม
นะครับเรามีทั้งในเรื่องของเกม
ค่ะ
นะครับเราเป็น Interactive Multimedia
อืม
นะครับเราพัฒนาเกมขึ้นมานะครับแล้วใส่ในแอปพลิเคชัน
ค่ะ อืม
ใน iPad นะครับใน
อ๋อ
ตรงนี้เด็กสามารถเรียนรู้ควบคู่กับความสนุกสนานได้ตรงนี้เราก็ถือว่าถ้าหากโครงการปี
ค่ะ
59 ประสบความสำเร็จในวงกว้างนะครับเราก็อาจจะต้องทำความร่วมมือนะครับหรือประสานกับทางกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ อืม
ว่าอยากจะให้บรรจุ
ค่ะ
หลักสูตรการเรียนรู้ตรงนี้เข้าไปในหลักสูตรการศึกษาของสถานศึกษาทั่วประเทศต่อไป
คุณผู้ชมคะได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องโภชนาการนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหนและที่ผ่านมาล่ะคะคุณอาจจะละเลยหรือไม่สนใจมันแต่ก็ยังไม่สายค่ะที่คุณผู้ชมนะคะจะสามารถสร้างแล้วก็ปลูกฝังให้กับลูกหลานของคุณนะคะรับประทานในสิ่งที่มีประโยชน์และที่สำคัญค่ะถือว่าเป็นการสร้างรากฐานให้กับเยาวชนตัวน้อยๆที่จะเติบโตเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศชาติในอนาคตต่อไปค่ะ